จัดหนักจัดเต็มทั้งระบบ Chevrolet Colorado เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบด้วยอะไหล่และผลิตภัณฑ์ของ ACDelco เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ช่วยยืดอายุของเครื่องยนต์ เครื่องเดินเรียบ ไม่ร้อน ลดคราบเขม่าและสิ่งสกปรก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะ ช่วยให้เกียร์เปลี่ยนลื่นไม่กระตุก ลดการสึกหรอของเฟือง ลดความร้อนในระบบเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ช่วยให้รถขับรื่น โดยเฉพาะตอนเลี้ยว ลดเสียงหอน เฟืองท้ายเงียบ ป้องกันเฟืองท้ายสึกหรอ บำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ด้วย VT1 และน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล รวมถึงการเปลี่ยนกรองโซล่าใหม่ค่ะ เพราะกรองมีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกและน้ำไม่ให้เข้าสู่ระบบหัวฉีด ช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบสตาร์ทง่าย ลดปัญหาหัวฉีดอุดตัน และยืดอายุของปั๊มเชื้อเพลิงด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะคะ เราจะไล่ของเดิมออกจนหมดค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำยาหล่อเย็นด้วยผลิตภัณฑ์ของ ACDelco ที่ช่วยลดความร้อนได้เป็นอย่างดี พร้อมบริการตรวจเช็คระบบต่างๆ อีกกว่า 20 รายการ แถมฟรีเคลือบกระจกหน้ากันฝน ทั้งหมดนี้ครบจบที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ